กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มาติดตามตัวเลขกับแม่ไปเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเนาะ
แล้วมาเอาไปต้อง
งวดที่ผ่านมาแม่ไปว่าโอ้ยโค้งสุดท้ายฝันได้จับปลาสองมือ สองตัว แม่ไปก็ได้ตีให้เป็นห้าสองเข่าเต็มเต็มจะจะเสียดายเด้พอเที่ยงมามาเอาผลว่างวดนี้ก็เลยบ่ให้พลาดครับผมมาติดตามคลิปแรกไปแล้ววันนี้มาโค้งสุดท้ายครับผมแม่ไปฝันว่าจับปลาอีก ต่อตัวเลขว่าแม่นห้าสองคือเก่าได้ครับท่านผู้ชมสิเป็นตัวไหนนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่ไปเนาะครับผมเนาะ
ว่าแปดห้าห้าแปด ห้าแปด
ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แล้วไปคิดจับอีก
สวัสดีครับแม่ไปสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาติดตามตัวเลขก็แม่ไปเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้เดินทางมา เพราะว่าแม่ไปบางงวดก่อนนี่โอ้ยจับป่าสองตัววาสันมือ มือสองมือมือละหานิ้วจับปลาสองตัวมันออกหาสองเป็นโค้งสุดท้าย มื้อนี้พอเที่ยงงวดนี้พอเที่ยงเลยว่าจังไดก็บ่ให้พลาดละหันมาโค้งสุดท้ายก็ต้องมาเอาโค้งสุดท้ายคือกัน
แม่น
<coughs> ที่แรกนั่นแม่ไปฝันว่าจังไดก็คือคลิปแรกที่ให้ไป
ฝันว่าไปไถดอกไปไปพ่อป้า
บอบอบอคลิปแรกน่ะแหม่ คลิปแรกที่ผมมาถ่ายนั่นแม่ไปฝันว่าจังไดก็
แม่ฝันว่าขี่ข้างคากง่อยหัว
นอนในเฮือน
เออนอนในเฮือน
ขี้เด็ก
ก็เลยปีนท้องเบิ่งก็เลยเห็นเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งเนาะตัวนั้นเนาะ
เออ
เจ็ดสี่หนึ่ง
เออตัวนั้นเห็นเจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อขินคาก
ขิงค่ะ
แต่ว่าปิดประตูปิดไว้อย่างดี
ปิดอยู่เบิดได้ลูกหลาน
แต่ว่าก็เข้าไปไปง่อยอยู่หัวเลย
ถ้าเข้าไปทางไหนบัดแม่หาบ่เห็นได้ขิงขากตัวนั้น
เดี๋ยวนี้บ่เห็นเลย
บัดนี้ขึ้นรุ่นไม่อีกบางห้อยจึงค่อยเห็น
อื
พัน
ม
ทั้งสองเทือนนี่ล่ะ
นี่ยังก็เจ็ดสี่หนึ่งบ่
เทือสองเพิ่นจะไงเห็นล่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งบ่ไม่ไปตัวนั้น
เออเจ็ดทีหนึ่ง
อ่ะเอาตัวนี้บ่นี่เอาคลิปนี้เอาคลิปโค้งสุดท้ายนี่ ฝันว่าจังไหนก็ตัวนี้
แม่ผันว่าแม่ได้ไปหน้าพอโตที่พ้น ไปไปเห็นป้ารอช้าบาด
ปลา
ป้าป้าคอก็มีป้าเข็งก็มีป้าอันเน้นใหญ่ก็มีแม่ประจับใส่ถุง
ปลาบืนบอกคุณแม่ไป
เออป้าบื้น อันมันเป็นบวกน้อยๆนึงดอกแม่ก็เลยจับใส่คู่ จับขึ้นมาแล้วบาดนี้เฮ้อ กูได้เลขเลยเว้ยแปดห้าห้าแปดแม่บ้านนะ
อืม
บ้านนี้ก็ นอนด้นเติบแม่ตั้งหูเมื่อบัดนี้ก็ตั้งได้ว่า กูจำได้เลยเว้ยแปดห้าห้าแปดว่า
จับไหนเลยแม่นบ่เลขตัวนี้
เออ
แปดห้าห้าแปด
คือว่ามือมันก็หาอยู่แล้ว
โอ้
ป้าก็แปด แม่ก็เลย ว่าสิซื้อเลขตัวนี้ล่ะแปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปด
เออ
กับตัวนั้นเจ็ดหนึ่งสี่
เออเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งเออพอเที่ยงก็ได้เนาะ
เออ
เจ็ดสี่หนึ่งครับผมแต่ว่าตัวนี้ว่าได้ไปจับปลา
ตัวนี้ได้จับป้า
ปลาบืนฝนมันตกหนูคือว่าบ่ช่วงนี้
บ่บ่มีผลได้หรอกล่ะ
<laughs> บ่มีเลยฝนตกดีแท้นี่
บ่ ว่ากะจิตกนั่นละแม่พันได้หลายคืนแล้ว
อ๋อ
อันพันมาได้จับป้ารอปากถา
ครับผม
คนบ่มีดอกแม่จับเอาผู้เดียว
จับสองมือบ่ได้จับมือเดียว
จับมือเดียวแล้วเอาใส่คุ
อืม
แต่ป้ามาแล้วก็มาเฮือนเลยบาด
ห่วย ใส่คู่มันจะบ่เป็นมันจะบ่เป็นศูนย์แปดห้าบ่คู่ก็กงอุรวด <laughs> ปลาได้หลายบ่แม่ไป
บ่ฮู้แล้วในขู่อุ้ย ได้หลายเติบอยู่แล้วป้า
ได้หลายอยู่แม่นบ่
เออป้าเน่นแน่ป้าคอแน่ป้าเข็งแน่
อ๋อแต่ว่ามันก็ได้ปลาสมปีปลาปนกันได้ทั้งปลาคอได้ทั้งปลานิ่น
เออ ป้าเปิ้นกัน เออแม่ก็ว่าชื่อแปดห้าห้าแปดแล้วแม่ว่า
อืม แม่นบ่
เออ
มั่นใจบ่ตัวนี้
ก็จะมันได้ตัวทั้งที่ซื้อใต้ดิน
อ๋อ มั่นใจ
ลอตเตอรี่ก็เอาใบเดียว บ่เอาหลาย
อ้าวเอา เอาซ้ำเฮามีกำลังนี่เนาะ
เอาทำมามี
ใบเดียวถือหกล้านก็โอ้บ่ถูกได้แม่ไป
เออได้หกล้านก็บ่ปากแต่โตแล้วลูกเอ้ย <laughs> สินางเบื่อเด้ สินางไม่งั้นลูกไผ่นี่สินางรอก่อน
ฝันว่าได้จับปลาแต่ว่ากับปลาหลายตัวอยู่หรอกครับผมบ่ได้คำนวณบ่ได้คิดว่าเป็นปลาจักตัวจักตัวเนาะแต่แม่ไปว่า
เออ เออ
จับปลานี่มือมันก็ห้าปลาก็แปด
เท่านั้นตัว
ได้ตีให้เป็นแปดห้า อืมตรงเป๊ะเลยเนาะ
ตัวนี้มัน แน่นอนนะแม่พันธุ์
ไหนงวดก่อนเป็นหยังจับปลาฮื้อให้ห้าสองสันฮื้อได้ซื้อห้าสอง
จับป้าผัด ผีหัวหลอนมาบอกแม่ศูนย์สี่สี่นำมาแต่ศูนย์สี่สี่ หาสองพันบ่เอา เขียนไว้อยู่หาบ่ได้เอา มันผีหลอกบัดนี้บ่พังหัวมันได้ผี
มาฟังนะแม่นบ่
บ่เอาตัวนี้เอาตัวของจับป้า
เอาเอาของเจ้าของนี่ล่ะจับปลาเนี่ยแน่นอน
เออ จับป้า บ่พังเลยผีมึงมาตัวว่ากูสิฆ่าแม่ง
เอาเอาก็ใส่ไม่ไปเป็นยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอยเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ความฝันบ่ยาวบ่หลายครับผม
บ่หลายตัวนี้
พอเที่ยงได้ถามตัวก่อนให้ไปนํครับผมงวดก่อนวีคแรกคลิปแรกที่พอเที่ยงมาเอากับทีมงาน แม่ไปฝัน ไม่ฝันดอกครับเพิ่นเข้าไปนอนในเฮือนเพิ่นแต่ว่าก็ปิดประตูทั้งหน้าทั้งหลังเด้ตามจริงมันบ่ว่าแต่ขินขากเด้ครับผมบ่ว่าแต่แต่ข้างโคกเด้แม่นแนวอื่นก็เข้ายากครับผมบ่ว่าปิดไว้อย่างดีตอนดึกๆมาหาทุ่มหกทุ่มจักแม่นหยังมาง่อยอยู่เทิงหัวเพิ่นว่าจับปลาโปลดและเทิงย่านเทิงจับ
ปิดเบิด ตั้งจับตั้งจับ
เออเปิดไฟเบิ่งห้วยเขียนขากตัวบักใหญ่ว่าซั่นไปปีนท้องเบิ่งเห็นตัวเลขเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
แต่ว่าโค้งสุดท้ายแม่ไปว่าได้จับปลาคือกันกับงวดก่อน
เออ
ตัวปลาหลายโพด จับใส่กระคุกกระคุก แม่ไปก็เลยว่าแปดหาแน่นอนเพราะว่าปลาเป็นแปดเนาะแม่เนาะ
จ้า
มือเป็นหา
ไม่เป็นหา
อืมมั่นใจ <laughs> มั่นใจซื้อไว้อยู่ใบหนึ่งว่าสันเอ้าไอ้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม
จ้า
ถ้าคลิปแรกก็จะเป็นเจ็ดสี่หนึ่งเด้อครับผมตัวโค้งสุดท้ายก็คือแปดหาจับปลาได้เนาะ
นี่แหละที่เอาอยู่มืออื่นมือหื่น
ไผมากก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมท่านผู้ชม
แปดห้าห้าแปด
มักค่อยจัด
กับเจ็ดสี่หนึ่งแน่
คัดให้ผ่านเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองห้าหกแปด ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนไปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตะน้องเป็นของซอยขาดซอยขายครับผม สีพึ่งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปขายของดีดีผู้ใดอยากได้เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้พร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะขอบคุณแม่ไปครับ
จ้า
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมียุคจีนสว่างกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา